บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน เสนอ
สวัสดีครับ ถ้าเรามองย้อนหลังไปเมื่อ แปดสิบ ปีก่อน คือในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เราจะพบว่าในปีนั้นมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น สาม เหตุการณ์ในสยาม เหตุการณ์แรกในเดือนเมษายนคือวาระอันน่ายินดี และเป็นที่น่าจดจำ เหตุการณ์ที่สองในเดือนมิถุนายน เป็นความเปลี่ยนแปลงที่พลิกโฉมหน้าของสยามไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ส่วนเหตุการณ์ที่สามในเดือนสิงหาคมนับเป็นเหตุการณ์ที่ในเวลานั้นมีผู้คนรับรู้และยินดีกันเพียงในวงจำกัด แต่ในเวลาต่อมาเหตุการณ์เมื่อเดือนสิงหาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ที่ผมกำลังกล่าวถึงนี้จะส่งผลที่สำคัญอย่างยิ่งในหลายๆด้านต่อสังคมไทย
พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ประเทศส่วนใหญ่รวมทั้งสยามยังคงเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลก แต่สำหรับชาวสยาม โดยเฉพาะในพระนคร ต้นปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คือช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นยินดี ด้วยเป็นวาระของงานเฉลิมพระนคร หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ในวันที่ สี่ถึงหก เมษายน หลังจากนั้น สอง เดือน สิบแปด วัน คือวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน เวลาย่ำรุ่ง กลุ่มบุคคลที่ใช้นามว่าคณะราษฎร ได้กระทำการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองประเทศ จากสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เป็นประชาธิปไตย คลื่นความเปลี่ยนแปลงแผ่ขยายเป็นวงกว้างในสังคมสยาม นับจากวันนั้นเป็นต้นมา ไม่ถึงสองเดือน หลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง คือวันศุกร์ที่ สิบสอง สิงหาคมณ บ้านนายพลเอกเจ้าพระยาวงศานุประพัทธ์ เจ้าคุณบิดาของหม่อมหลวงบัว ชายาในหม่อมเจ้านักขัตมงคลกิติยากร สมาชิกใหม่แห่งราชสกุลกิติยากรได้กำเนิดขึ้น หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว มีความหมายว่า ผู้เป็นศรีแห่งกิติยากร ผลจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองทำให้หม่อมเจ้านักขัตมงคลทรงออกจากราชการทหาร โอนย้ายไปทรงเป็นเลขานุการเอกประจำสถานอัครราชทูตสยามณกรุงวอชิงตันดีซี จากนั้นเมื่อหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์อายุได้สามเดือน หม่อมหลวงบัวก็เดินทางตามไปสมทบ โดยมอบหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ให้อยู่ในความดูแลของบิดาและมารดาของหม่อมหลวงบัว ปฐมวัยของหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ดำเนินไปท่ามกลางสิ่งใหม่ๆหลายแง่มุมทั้งในสังคมไทยและสังคมโลกณเวลานั้นคงไม่มีใครคาดคิดว่าหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์จะเจริญวัยมามีบทบาทสำคัญเกี่ยวข้องกับผลจากความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ กระทั่งถึงปลายปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์อายุสองปีหกเดือนหม่อมเจ้านักขัดมงคลทรงลาออกจากราชการกลับมาสยามครอบครัวจึงได้อยู่พร้อมหน้ากันอีกครั้งที่พระตำหนักของหม่อมเจ้านักขัดมงคลหรือวังเทเวศปากคลองพดุงกรุงเกษมริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงในสังคมสยาม พระชนชีพช่วงปฐมวัยของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถหรือหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ในขณะนั้นดำเนินไปอย่างเรียบง่ายเช่นเดียวกับบุตรีข้าราชการในพระนครโดยทั่วไปเพราะเจ้าพระยาวงศานุประพัทธ์เจ้าคุณตาซึ่งเป็นผู้อภิบาลหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ในวัยเยาว์นั้นแม้จะเคยมีตำแหน่งสูงในราชการแต่ก็เป็นบุคคลที่สุจริตไม่หาประโยชน์จากอำนาจหน้าที่พึงพอใจในชีวิตที่เรียบง่ายสมถะ เมื่ออายุได้สี่ปีหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ก็เข้าศึกษาในโรงเรียนแล้วจากนั้นไม่นานความเป็นไปของโลกก็ส่งผลสะเทือนมาถึงประเทศไทยกระทบถึงทุกคนในช่วงเวลานั้นอย่างไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน